สวัสดีคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Limited Cash Gaming ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม FIFA Online สาม ครับวันนี้เราจะมาหวดแพ็คกันนะครับ แพ็คนี้นะครับแพ็คปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับผม ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ งั้นเรามาจัดกันสักสองแพ็คนะครับ แพ็คละ ห้าหมื่น cash แม่เจ้า ก็ในแพ็คประกอบไปด้วยเอ่อคันนักเตะสามสิบชื่อจากศูนย์หก ดับเบิลยู ซี สองชิ้นคันนักเตะสามสิบชื่อจากศูนย์แปด อี ยู อี ยู สองชิ้นคันนักเตะ ดับเบิลยู ซี จากสามสิบชื่อสองชิ้นคันนักเตะสามสิบชื่อจากสิบ ยู สองชิ้นการ์ดห้าล้านหนึ่งชิ้น แล้วก็ โอ เอ็น พี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งชิ้นแล้วก็ เอ็ม พี ห้าพันครับเราจะมาจัดกันสองแพ็คเลยครับผม ซื้อมาป้าบ เอาให้ ป้าบอ้าว มันตีน หมดแล้วครับแคส หมดโตแล้วครับ เรามาเปิดการ์ดกันก่อนที่ไปเปิดการ์ดเราไปเอาเงินก่อนครับสิบล้าน ไปเฮลิคอปเตอร์ มาครับสิบล้าน อี พี นะครับต่อไปเราก็มาลุ้นการ์ดกันก่อนเลยอันนี้คือการ์ดอะไรอะ แฮก การ์ดออะไรวะ เปิดเดี๋ยวเปิดดูดิ โอ้โหตัวละพัน แบ็กแมน <laughs> เรามาลุย top ไหนก่อนดี top สิบ top สิบอยู่ แพงสุดก็ ลามอสครับ top สามสิบมาเลยสิบยูครับไม่คัดนะฮะ ใบแรกมาครับ โบออกมาครับ แอชชี่โคครับโอ้โอเคครับห้าล้านครับดีดีดี แต่มันยังไม่สุดครับเปิดครับใบที่สอง ใครโอ้โหคาซิยาสมันดีเลยครับ มันไม่ดีโอ้โหโอซิลครับล้านหนึ่งล้าน มีแสงมีแสงออกมามา ไปสุดท้ายครับ โอ้โหมาเชลาโน่ครับ ตัวนี้ดีนะครับแพทหน้าเก็บเอาไว้นะครับราคาพุ่งปี๊ดเลยนะฮะ มาเชลาโน่ใช่ปะวะเอ๊ะ ไม่แน่ใจนะครับเอาเป็นทางที่เดียวเก็บไว้นะฮะ เรามาดู ไหนวะ สิบสี่ บอลโลกกันนะครับสิบสี่ ดับเบิลยู ซี ที่หนึ่งก็โดครับยี่สิบแปดล้านเมสพ็อกบ้าอ่า มาลุยกันเลยกดตรงดาวมั่งกดตรงดาวว่าหนึ่งสองสามปุ๊บ โอ้โหอาเดนฮาซา ล้านหนึ่งนะ ใครครับไอ้สอง โอ้โหจอร์ดี้อัลบาทำไมล้านหนึ่งมันออกบ่อยจังวะ ใบสาม โบะ โอ้โหมาคอนโลโฮ ใบสุดท้ายนะครับ ว่าโดโดโดขออยากอยากได้แสงสีทองอ่ะ ใบสุดท้ายครับ โอ้โหอิบราฮิโมวิชพ่อมึงตาย แต่ก็มีแสงทุกใบนะครับ <laughs> ใบศูนย์แปด เอาครับตอเลสโบซิงวาโปดาวกี้ออกมาให้ชื่นใจหน่อย เปิดมาโบะ เอ้ยโพดาวกี้ศาสตร์เอ้ย ไปสอง นักเตะเต็มใคร เปเป้ปอประมุกนะครับแปดล้านเย็ดเค ย่อยย่อยนักเตะครับ นักเตะแม่งเต็มครับ แรกก่อน โอ้มันดีเลยมากครับคุณผู้ชม เอาใครก็ได้ว่าเอาเอาเอา โอเค เอ่อไอเทม ไปไหนแล้วการ์ดไปไหนแล้วอย่าหนีอย่าหนี แม่มันขัดจังหวะแม่งกำลังมาแล้วครับเมื่อกี้ เปเป้กับโฟดกี้ออกไปแล้วครับ มาดูกันต่อครับใครครับ โอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดแพ็คเมื่อกี้ทำไมมึงไม่ออกฮะ ไปสุดท้ายศูนย์แปด อี ยู ตอเลส เออลามอสแหมกูนึกว่าตอเลสไอ้สัตว์อืม อืมเสียงสีทองเลยครับ ต่อไปมาดูไฮไลท์ของคลิปนี้กันเลย เดี๋ยวทำไมการ์ดมันเป็นไงวะเป็นไงวะการ์ด เมื่อกี้มันเป็นเบอร์เบส แท็กติกเวเอร่านะครับ โคตรอยากได้เลยครับไอสัตว์ <laughs> มาดูกันจะได้ไหมวิเอร่า เปิดมาครับ เออตอตติมีแล้วแต่กูก็ดีใจกำไร ไปสองใครครับโอ้โหแลมบาร์ดแหนมึง มา โอ้โหบุฟฝอยบุฟฝอยไปสุดท้ายว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคัดดีไหมวะไม่คัดดีกว่าเนอะ มาสุดท้ายของคลิปนี้ครับ โบ วีเอลอตติไอสัตว์เอ้ย my god ตอตติโอ้โหตอตติสองตัวสิบแปด สิบแปดโอ้โห ถือว่าได้กำไรมั้งมั้งด้วย <laughs> เรามาดู ของรางวัลอะไรกัน ขึ้นแจ้งเตือน โอ้ อันนี้เอามาทำให้ให้ทำติ่นอะไรวะไม่ไม่ได้จะได้เลย อ่ะ ถือว่าเรียกดวงปีใหม่เลยนะครับ โปรดักกี้โอ้โห สิบเก้าตอตติสองตัวเลยสัตว์เอ้ย รามอสว่ะสิบล้านไปเฮีย โอ้โหถือว่าคุ้มถ้าแพ็คนี้นะครับ อ่า คุ้มมากครับ ก็ไม่มีแล้วครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับว่าจะมาเจ๊งอะไรต่อครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วยครับทุกคน